กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
touronthai Channel สวัสดีครับ พบกับ YouTube เดินทางท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเอาแก๊ส LPG ออกจากถังขณะที่ถังยังคงติดอยู่ที่ตัวรถนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญมากก็เพราะว่าในบางกรณีที่เรารู้ว่าแก๊สมันรั่ว มันมีอาการรั่วได้หลายวิธีหลายสาเหตุนะครับ และรั่วได้หลายจุด เช่นการรั่วซึมในห้องเครื่องยนต์ ซึ่งคนขับอาจจะได้กลิ่น และการรั่วในข้อต่อต่างๆ รวมถึงสุดท้ายแล้วมันรั่วที่ตัวถังเนื่องจากถังมันผุหมดอายุการใช้งานนั่นเองนะครับ ปกติแล้วเมื่อเรารู้ว่าแก๊สรั่ว ถ้าเกิดมันรั่วที่ข้อต่อหรือรั่วในห้องเครื่องยนต์ เราสามารถเพียงแค่ปิดวาล์วแก๊สถอดสายไฟออกจากตัวโซลินอยด์ เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัย เพียงแต่ว่าในกรณีที่มันรั่วที่ตัวถัง ซึ่งอาจจะมีหลายท่านที่ติดแก๊สมานานหลายปีจนถังมันหมดอายุขัย หรือไม่เคยได้ตรวจเช็ค ว่าระหว่างถังแก๊สที่มีแผ่นเหล็ก cover กันกระแทกอยู่ชั้นหนึ่งนั้นข้างในมันสภาพถังเป็นอย่างไร รถคันนี้ผมได้ทำการตรวจเช็คเป็นประจำทุกปี แต่ก็ยังพลาดเพราะช่างไม่เคยถอดแผ่นกันกระแทกออกมาดูสภาพถังเลยนั่นเอง ทำให้พบว่าแก๊สรั่วออกจากข้างถัง ซึ่งการปิดวาล์วนั้นมันช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้ เราจำเป็นจะต้องปล่อยแก๊สออกจากถังให้เร็วที่สุด แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นท่านจะต้องมีความรู้ทางด้านช่างพอสมควรหรือไม่ท่านจะต้องหาช่างมาช่วยนะครับ เพราะมันจะต้องใช้เครื่องมือ เช่น ประแจประมาณขนาด 5-6 มิล หรือไขควง ก็แล้วแต่ตัวโซลินอยด์ของแต่ละคันไม่เหมือนกัน อีกชิ้นหนึ่งที่จำเป็นคือประแจเบอร์ 17 ซึ่งจะเป็นปากตายหรือเป็นแหวนก็ได้ แต่แนะนำให้มันเป็นเบอร์ 17 ที่มีข้างหนึ่งเป็นแหวนข้างหนึ่งเป็นปากตาย เพียงเท่านี้ก็พร้อมแล้วสำหรับการปล่อยแก๊สออก เดี๋ยวดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มแรกจะต้องหาที่โล่งๆกว้างๆและมีลมโกรกอากาศโปร่งถ่ายเทสะดวกนะครับ หาที่จอดในที่ร่มแล้วถอดแบตเตอรี่ออกจากรถยนต์ อันนี้ก็จะใช้ประแจสำหรับถอดแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่ง ยกแบตเตอรี่ออกมาวางในที่ร่มแยกออกไปจากรถเลยครับ แล้วถอดสายไฟออกจากโซลินอยด์2เส้น หลังจากนั้นจะต้องใช้มือคลำๆเข้าไปใกล้ๆกับโซลินอยด์มันจะมีวาล์วสำหรับปิดแก๊สนะครับ วาล์วนี้เป็นแมนนวล มันลักษณะคล้ายๆวาล์วถังแก๊สหุงต้มเป็นขนาดประมาณเหรียญบาทหนาๆเป็นทองเหลืองนะครับ หมุนได้ หมุนปิดให้สุดเสร็จแล้วก็ค่อยๆหาเครื่องมือที่มาถอดตัวโซลินอยด์ออก ปกติบางรุ่นก็จะเป็นประแจ 5 มิล บางรุ่นก็มีไขควงก็มีนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าโซลินอยด์ของใครใช้สกรูตัวไหนในการล็อก ถอดออกไปเลยครับ จะเจอแกนทองเหลืองซึ่งเป็นแกนโซลินอยด์ สำหรับแกนโซลินอยด์ตัวนี้จะต้องใช้ประแจเบอร์ 17 นะครับ ค่อยๆขันออก จะเป็นปากตายมั่งเป็นแหวนมั่งลองดูนะครับ ว่าอันไหนท่านสะดวกคลายออกครับ ระหว่างนี้จะได้ยินเสียงแก๊สนะครับ พุ่งออกมาจากโซลินอยด์ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นแก๊สที่ค้างอยู่ในระบบมีนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมอาจจะได้ยินเสียงฟิตออกมางี้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ โอเค ถอดแกนโซลินอยด์ออกแล้วค่อยๆเปิดวาล์วระบายแก๊สออกจากถัง วิธีนี้จะทำให้ถังออก แก๊สออกจากถังได้เร็วขึ้นดีกว่านั่งรอให้มันรั่วออกมาเรื่อยๆนะครับ จุดสำคัญคือหาที่โล่งๆห่างไกลบ้านผู้คนนะครับ อากาศถ่ายเทสะดวก แล้วปล่อยออกอย่างช้าๆ อย่าปล่อยเร็วจนเกินไป เพราะตัววาล์วมันจะมีระบบ auto lock ทำให้แก๊สไม่ไหลออกได้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็จะปลอดภัย ห้ามจุดบุหรี่หรือห้ามมีประกายไฟอยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ